สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับคลิปการพยากรณ์ดวงแบบภาพรวม ในคลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ลัคนาเมษชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณก่อนเลยนะคะ ขอบคุณคุณเมษทุกๆท่านที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะ เป็นผู้มีอุปการะคุณ <laughs> ที่ดีมากๆเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขอบพระคุณมากๆเลย สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบองค์รวมภาพรวมทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้อาจจะไม่ได้มีการทำนายเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแยกคลิปให้ต่างหากเลยนะคะ มีหลายท่านแจ้งมาว่าอยากจะฟังความรักอย่างเดียวล้วนๆเลยก็โอเคค่ะ เดี๋ยวจะแยกคลิปให้ ก็บางท่านถ้าจะฟังเรื่องของความรักในคลิปนี้อาจจะต้องข้ามไปก่อน <laughs> ผ่านไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาละเข้าเรื่องเนาะ ในเดือนกรกฎานี้นะคะ จะมีอะไรที่เป็นแนวโน้ม สำคัญสำคัญหรือว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณเมษกันบ้าง ใบแรกนะคะ ตัวตนเนี่ยคุณได้ Temperance เข้ามาไพ่ใบนี้นะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือการโยกย้าย คุณเมษบางท่านกำลังอยากจะโยกย้าย หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย การที่เราอยากเนี่ยยังไม่ได้แปลว่าเราจะได้ไปจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าพอมันขึ้นมาเป็นตัวตนแบบนี้ มันมีความอยากค่ะ เพราะอะไร สี่ถ้วยเข้ามาประกบเลย เบื่ออะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> เซ็งๆเบื่อๆอะไรอยู่หรือเปล่าคะ จะเป็นความรู้สึกก็ได้นะ หรือว่า เป็นคนก็ได้เป็นคนที่เราเซ็งเหลือเกิน สภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรต่างๆ นานาที่เราได้เผชิญอยู่เนี่ย ตอนนี้เรารู้สึกว่านี่ over it เนี่ยนะคะ พอแล้ว <laughs> พอแล้วไม่เอาแล้วอยากจะปรับ อยากจะเปลี่ยน อยากจะไปแล้วล่ะ มันก็เลยว่าทำไมตัวเองเป็น temperance คือการเคลื่อนที่ คือการขยับขยายเข้ามา เจ็ดดาบเข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ การปรับเปลี่ยนในที่นี้เนี่ยเราอยากจะไปแบบเงียบๆซะด้วยซ้ำไปไม่อยากจะบอกใครเลย เก็บความเบื่อหน่ายมานานแสนนานและ หรือไม่ณตรงนี้ที่ตรงนี้มันยังไม่ได้ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่ มันมีความไม่สบายใจเข้ามา ก่อนหน้านี้นะคะ คุณเมษบางท่าน มีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าล่ะ Magician เข้ามาด้วยนะคะ หรือว่า The Star เข้ามา ไพ่ The Star นะคะ มันเหมือนกับการทุ่มเทการเต็มที่กับเรื่องใดๆก็ตามเป็นคนก็ได้นะ เป็นคนเป็นสถานการณ์เป็นงานเป็นใดๆก็ตามเนี่ย เราให้ความสำคัญมากๆเลย เราทุ่มเทเราเต็มที่ทุกอย่างเลย แต่พอเวลามาในเดือนนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ มันทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อหน่าย สิบดาบแน่ สิบดาบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดด้วยนะคะ สิบดาบในสำรับนี้เขาทำน่ารักมากเลยนะ ถ้าเป็นสำรับอื่นนะคะ มันจะดูน่ากลัวไปหน่อยเนาะแหมสิบดาบแทงเข้ามาที่ตัวเราเนี่ย แต่ว่าใน สำรับนี้นะคะ เห็นไหมคะหน้าตาเขาก็ไม่ได้มีความกังวล หรืออะไรก็ตามเนี่ยยังเล่นโทรศัพท์ได้เลย ถึงแม้ว่าจะโดนปักจึกจึกจึกแบบนี้นะคะ มันจะแปลได้ว่าเรายอมรับอะเรายอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิด เกิดขึ้น หรือไม่เราก็มันเหมือนกับว่าอ้าวเครียดไปมันก็เท่านั้นแหละ มันก็ยอมรับมันซะเลย มันมีความเบื่อไหมก็เบื่อแต่เราก็ยอมรับได้ พอยอมรับเสร็จเราอยากจะปรับเราอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ มันมีโอกาสได้ปรับได้เปลี่ยนอยู่นะ แต่ต้องค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปสุดท้ายเนี่ย คุณได้อัศวินเหรียญเข้ามา อัศวินเหรียญเนี่ยม้ามันหยุดนิ่ง พอม้าหยุดนิ่งเนี่ยตัวเรามันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไปตามที่เราต้องการนัก แต่อย่างน้อยมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่เราเริ่มที่จะมองไปข้างหน้าแล้วล่ะ มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็น เป็นรูปธรรมมากนัก อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงาน ไม่ได้ย้ายบ้าน ไม่ได้มีการโยกย้ายอะไรก็ตาม แต่มันเป็นการเปลี่ยนตัวเราเองก็ได้ เป็นการเปลี่ยนตัวเราเองก็ได้นะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยมันจะอยู่กับเราแค่เดือนเดียว บางท่านไม่ได้ไม่ได้อยากจะย้ายบ้าน ไม่ได้อยากจะย้ายงานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่เป็นการเปลี่ยนตัวเอง เป็นการหาสมดุลให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะ คุณเมษเป็นคนธาตุไฟนะคะ ไพ่ใบนี้มีธาตุไฟเป็นธาตุประจำราศีเช่นเดียวกันเนี่ยปีก็สีแดง แล้วก็กลางอกนะคะ เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของธาตุไฟเนี่ยตัวเราเนี่ยมันมีความร้อนในตัวเองมาก ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเราก็ตัดสินใจเร็วใจร้อน ในเดือนนี้มีคุณเมษหลายท่านกำลังอยากจะหาสมดุลให้กับตัวเองหรือเปล่า อยากจะลองเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนลักษณะ เปลี่ยนนิสัย แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้น เบาขึ้น เปลี่ยนในที่นี้จะเป็นการพัฒนาตัวเองก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนก็จริง แต่พอจะตัดสินใจอะไรมามันไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ นี่ควีนดาบเข้ามาแล้ว พอมีควีนดาบเข้ามานะคะ คุณก็จะเริ่มพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดสักทีสิ พอเวลามีอะไรทุกทุกเข้ามาเนี่ย อยากจะทิ้งอยากจะวางแหมมันก็ยาก ยากเหลือเกิน ในเดือนนี้นั่นแหละค่ะ คุณจะค่อยๆปรับตัวเองให้มันเป็นไปในทิศทางที่ที่ดีขึ้นก็ได้นะ หรือมีอีกความหมายหนึ่งนะคะเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า แต่มันยังมีความไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ มันมีความคิดมานานแล้วล่ะ มีโปรเจกต์ มีไอเดีย มันอยากมีความคิด อยากจะทำอะไรต่างๆเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่ว่ามันจะติดขัดเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นที่ตัวเราเองก็ได้ที่ยังไม่ค่อยแน่ชัดชัดเจนกับตัวเราสักเท่าไหร่เนี่ย เห็นไหมเจ็ดดาบเข้ามาเนี่ย อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ เด็กถ้วยเข้ามา อยากจะเริ่ม อยากจะเริ่มและ แต่เจ็ดดาบมันคือการภาวะพะวงค่ะมันคือการห่วงหน้าพะวงหลัง เอ๊ะ จะเดินหน้าจะถอยหลัง ยังไงดี ในเดือนนี้แหละค่ะ คุณมีโอกาสที่อยากจะปรับเปลี่ยนเรื่องนี้หรือเปล่า ขออนุญาตแนะนำเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเมษบางท่านอยู่ในความรู้สึกนี้อยู่ว่า เอ๊ะ เราจะปรับเปลี่ยน เราจะอะไรยังไงดี ลองค่ะ ลองทำดู ลองก่อนเล็กๆน้อยๆ ที่บอกว่าให้ลองนะคะ ตามภาพเลยนะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ เขาพยายามจะมองว่า ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในมือของเรากำลังจะเริ่มทำเนี่ย มันหาสมดุลได้ตรงไหน อะไรมันมากไป เราก็เททิ้ง อะไรที่มันน้อยไป เราก็เพิ่มขึ้นมา เท้าอยู่ข้างหนึ่ง เท้าอยู่ในน้ำ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอยู่บนบก ลองค่ะ ลองก่อนดูว่า เอ๊ะ ในน้ำเนี่ย มันเย็นไปไหม มันร้อนหรือเปล่า ก่อนที่จะกระโดดลงไปทั้งตัว ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ลองเลยค่ะ ลองดูเนาะ เพราะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นคุณให้กับตัวคุณเองมากๆเลยนะ ดวงอาทิตย์นะคะ เห็นไหม เห็นขึ้น กำลังจะขึ้นอยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แน่นอนว่าก้าวแรกมันอาจจะยากหน่อย ห้าไม้ <laughs> ห้าไม้มันอาจเป็นเพราะความลังเลของเราก็ได้ เจ็ดดาบเนาะ พอห้าไม้มีความยุ่งเหยิงวุ่นวายนิดๆหน่อยๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นว่าคุณควรจะโฟกัสกับอะไรดี และคุณจะหาทางออกได้นะ ในเดือนนี้ลองดูถ้าอยากจะเอ่อลองทำอะไรบางอย่างดูนะคะ ไม่เสียนะ ไม่เสีย ไม่เสีย เพราะว่ามันเบื่อไง นี่ไง <laughs> เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมันเบื่อมันเซ็งค่ะ ถ้ามันไม่ได้เบื่อมันไม่ได้เซ็งตรงเนี้ย มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เรามากนักสักเท่าไหร่ ก็เลยอย่างที่ว่านั่นแหละ เริ่มลองดูก็ได้นะคะ เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ ก็ยังเห็นว่ายังมีความวุ่นวายอยู่นะ ห้าไม้เข้ามาแต่ห้าไม้มันจะอยู่ทางด้านบนนะคะ จะเป็นเรื่องของหัวหน้างานของเรา หรือจะเป็นโครงสร้างอะไรต่างๆ ใหญ่ๆก็ตาม มันวุ่นวายค่ะ มันยังคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตรงนู้นไปตรงนี้ มีอะไรใหม่ๆมาบ้าง หรือว่ามันมีสิ่งต่างๆที่เรายังคงจะต้องประคับประคองอยู่ มันเหมือนกับเราได้ทำงานสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกัน ต้องค่อยๆทำไปทีละอย่าง อันเนี้ยต้องยอมรับว่ามันยังเห็นความวุ่นวายอยู่และวุ่นวายเนี่ยมันก็ทำให้เรานี่ไง สี่ถ้วยค่ะ เราเบื่อละ เราอาจจะเบื่อเรื่องงานนี้แล้วก็ได้ หรือเบื่อคนก็ได้นะคะ <laughs> เบื่อคนก็ได้เนาะ เราก็เลยพยายามที่จะ balance ตัวเองให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด ไม่เกลียวกราดไม่ฉุนเฉียว แต่มันก็มีบ้างแหละ เพราะว่าตัวคุณเมษเองเป็นคนธาตุไฟ มันก็มีบ้างเนาะ แต่คุณพยายามหาสมดุลอยู่นะ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้วุ่นวายเหลือเกินไม่ใช่หัวหน้านะคะไม่ใช่โครงสร้างละเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นทีมงานของเราก็ได้เบื่อเหลือเกินหรือไอ้ทีมงานของเรานี่แหละมันทำให้เราเจ็บปวดเหลือเกินไม่ได้โดนมาครั้งเดียวแล้วนะโดนมาหลายรอบมากๆเลยแต่ดูค่ะเดือนนี้คุณชิลมากเอ้ายอมรับไงพอยอมรับเครียดไปมันก็เท่านั้นน่ะเครียดไปมันก็ไปเปลี่ยนนิสัยของเขาไม่ได้คุณก็เลยอ้าวโอเคฉันพยายามจะเข้าใจเธอแต่ฉันจะพยายามกลับมาปรับที่หัวใจฉันเองเพื่อที่จะให้อยู่ต่อได้ควีนดาบเข้ามานะคะในเดือนนี้คุณจะเข้มแข็งขึ้นมากแต่เป็นการเข้มแข็งที่ เอ่อยอมรับอะยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพยายามที่จะประคับประคองหาทางออกได้ใน ใน step ต่อไปอะไม่เห็นความเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้ดีจังเลยเนาะ <laughs> ดีจังเลยนะคะหรือว่าเราไม่ได้เกลี้ยกล่อมแหละในกลุ่มมันมีปัญหาถอยมาเป็นผู้ดูได้ก็จะดีมากเนาะงานประจำนะคะจะมีประมาณนี้หากท่านใดที่อยากจะย้ายอยากจะย้ายในที่นี้จะเป็นราชการก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะย้ายหรือเปล่าไพ่สรุปสุดท้ายในเดือนนี้มันยังไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะมันมีความอยากอยากเฉยๆแต่ตัวเราอาจจะต้อง อยู่นิ่งไปก่อนก็ได้มันยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เราเลยเซ็งเราเบื่อก็เป็นไปได้เนาะคนที่อยากจะย้ายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราประคับประคองหัวใจตัวเองแล้วเนี่ยพอมันมีโอกาสเข้ามามันอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือว่าจะเป็นเดือนหน้าเนี่ย ก็มองว่าคุณอาจจะ ไปเอ่อคุณอาจจะอยู่อย่างอย่างไม่ทุกข์ได้อะเออถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปก็ไปเถอะค่ะแต่ถ้าเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเนาะอย่างน้อยมันก็จะไม่ได้ทุกข์ไปมากกว่านี้ ถ้าเป็นงานประจำที่ดูแล้วยังดีอยู่ล่ะดีอยู่ก็จะมีอะไรล่ะ อืมเห็นเรื่องของบริษัทที่มันขายพวกโลหะนะคะโลหะทั้งหลายเหล็กก็ได้เพราะว่าสิบดาบในสำรับเนี้ยของเขามันดีเนาะโลหะก็ได้เป็นเครื่องยนต์เป็นอะไรมองว่าโอเคคุณ คุณสามารถจะประคับประคองได้อยู่หรืองานของเราที่มันไม่ได้อยู่กับที่การไม่ได้อยู่ในกับที่ในที่นี้นะคะจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปดูสาขานั้นไปดูแผนกนี้ก็ได้หรือ ตัวเราไม่ได้ไปแต่ตัวแต่เราต้องรับผิดชอบ เนื้องานหรือว่าบริษัทอะไรที่มันจะต้องไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลาเช่นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์หรือเปล่าบริษัทเกี่ยวข้องกับการเดินทางไหมอันเนี้ยมองว่ายังคงประคับประคองได้เบื่อไหมมันก็เบื่อนี่แหละค่ะ <laughs> มันก็เบื่อนี่แหละแต่ในเดือนนี้เนี่ยมองว่าคุณยอมรับได้นะเนี่ยสิบดาบสำหรับนี้สวยสวยจังเลยนะคะต่อมาคนที่รองงานใหม่รองงานใหม่มีโอกาสไหมในเดือนนี้เด็กถ้วยเข้ามาเด็กถ้วยเข้ามานะคะคุณจะได้รับข่าวใช้คำว่าคุณอาจจะได้รับข่าวก็แล้วกันเนาะได้รับข่าวว่ามีการเรียกสัมภาษณ์ไหมล่ะห้าไม้ห้าไม้มันคือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นการต่อสู้การชิง ตำแหน่งงานได้เช่นกัน มองว่ามันมีได้รับข่าวมานะ แต่ถ้าจะให้ได้จริงๆจังๆเลย อืม เดือนนี้อาจจะต้องรอนิดนึง โอเค ได้ข่าวมา แต่อาจจะต้องไปได้เริ่มงานในเดือนถัดไป หรือว่าต้องใช้ระยะเวลารอนิดนึง ก็มีโอกาสนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าในเดือนนี้ เห็นว่าได้ข่าวแล้วกันนะคะ ได้ข่าว ได้ข่าว แล้วถ้ามันเป็นงานอาชีพไหนที่ดูเหมือนจะมีโอกาสได้เร็วๆนี้ ก็ยังเห็นเรื่องของโลหะอยู่นะคะ โลหะก็ได้อะไรก็ได้อะไรที่มันไม่ได้ อะไรที่มันไม่ได้อยู่กับที่ อันนี้มันก็พอได้นะ พอได้อยู่นะคะ อ๋อ มี Magician เข้ามานะ Magician แบบนี้มันจะเป็นงานใหม่ที่ไม่ใหม่เลยก็ได้ ใหม่แบบที่ว่าไม่ได้ตรงกับสายการเรียนมาเลยก็ได้นะคะ มองว่ายังโอเคนะ พอได้อยู่ด้วยเช่นกันเนาะ เอ่อ รองานใหม่ผ่านไปต่อมาเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัวนะคะในเดือนนี้ อืม ประคับประคองเยอะเรื่องเลย จริงๆ นี่ประคับประคองเยอะๆมากๆเลยนะคะ มันมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ยังกล้าๆกลัวๆเนาะ ไม่ว่าจะรอเรื่องของสถานการณ์ภายนอกก็ได้ หรือว่าเรายังต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันยังไม่ค่อยได้เสถียรสักเท่าไหร่ โอ้ย มันต้องประคับประคองกันเยอะเลยนะเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย อืม บางท่านอยากจะมีการเปลี่ยนไปทำตัวอื่น ไปขายสินค้าอะไรอื่นๆ ก็ได้นะ ลองดูก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ เดือนนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะลองทำอะไรเนี่ย ค่อยๆลองไป คุณมีโอกาสได้ลองนะ แต่อย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปทำจริงๆจังๆนะคะ ลองดูก่อนว่ามันได้ดีไหม หรือว่ามันโอเคกับเรามากน้อยแค่ไหน เด็กถ้วยมันมีการได้เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่มันต้องใช้ใจสู้มากๆเลยนะ ห้าไม้ มันต้องต่อสู้หน่อยค่ะ แต่จนแล้วจนรอดยังไงคุณก็จะโฟกัสเฉพาะในสิ่งที่มันมีค่ากับคุณ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆเท่านั้น ค่อยๆไปเนาะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่เจ้าของธุรกิจ อ้าว ก็ยังมองว่าอะไรที่มันเป็นเหล็กๆโลหะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังพอจะได้ได้อยู่เหมือนกันนะ หรือไม่ก็การเดินทาง เอาการเดินทางหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่กับที่ มองว่ายังพอประคับประคองกันไปได้อยู่นะ เดือนนี้เห็นจิตใจคุณเข้มแข็งมากขึ้นเยอะเลยนะคะ เนี่ย ควีนดาบเนี่ยถึงบอกว่าไม่ได้เห็นการเกลี้ยกล่อมไม่ได้เห็นการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นเท่าไหร่ รับได้อะรับกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญได้ นิ่งๆ แล้วคุณจะหาทางออกได้เนาะ ธุรกิจส่วนตัวผ่านไปนะคะ ต่อมาก็เรื่องเงินละ เรื่องเงินเนี่ยในสิบใบนี้มีอัศวินเหรียญเข้ามาหนึ่งเหรียญเท่านั้น อัศวินเหรียญนะคะ มันคือการ อยากจะลงทุนก็ได้ อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่ว่านะคะ ในเดือนนี้ไม่ห้ามนะ ไม่ห้ามถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนอะไรต่างๆ แต่ ลองก่อนนะคะ ต้องค่อยๆแหย่ลงไปก่อน <laughs> ลองดูซิว่าน้ำเนี่ยมัน ร้อนหรือเปล่า มันเย็นหรือเปล่า ข้างล่างมันมีสัตว์อะไรหรือเปล่า ถ้าคุณลองได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย ค่อยลงมือทำจริงๆจังๆ เดือนนี้ยังไม่อยากให้กระโดดเข้าไปทำเท่าไหร่นะคะ เสียดายตังค์ <laughs> เสียดายตังค์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนอะไร เรื่องเงินก็มองว่าในเดือนนี้ คุณยังต้องประคับประคองที่สุดอยู่เช่นเดียวกันเนาะ เงินที่รออยู่ เงินที่รออยู่นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะ หรือมันได้แต่มันไม่ได้ เอ่อ มัน มันได้น้อยอะ สมมุติว่าเรารอลูกหนี้ ลูกหนี้กลับมาใช้คืนนะคะ สี่ถ้วยนั่งเบื่อนั่งเซ็งแบบนี้ มีโอกาสได้ไหม มันก็มีโอกาสได้แหละ แต่มันได้น้อย เห็นไหมคะ ที่เขาหยิบยื่นมาเนี่ย หนึ่งถ้วย แต่ไอสิ่งที่เรารอเนี่ย รอสามอ่ะ มันอาจจะไม่ได้จำนวนเต็มเท่าที่เราต้องการ แต่ก็เนาะ ประคับประคองกันไปก่อนนะคะ มันวุ่นวายนะ ไอ้เรื่องเงินต้องดูแลตัวเองนิดนึงละค่ะ ห้าไม้เนี่ยมันอาจจะมีเงิน เอ่อ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนน่ะ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้อง จะต้องมีการ ตกใจ <laughs> ตกใจฉับพลันดีกว่า แล้วก็เรื่องอะไรในเรื่องของรถก็ได้นะคะ ยานพาหนะก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มียานพาหนะนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้ สิบดาบเข้ามา สิบดาบเข้ามาเนี่ย เรื่องเงินอาจจะต้องมีเนี่ยเสียเรื่องนี้ไปนิดหนึ่ง ต้องดูแลรอบคอบให้มาก แต่ถ้าจะเสียเรื่องของสุขภาพมองว่าคุณเอาอยู่ในเดือนนี้นะคะ สิบดาบ สิบดาบไม่ได้น่ากลัวเลยนะในเดือนนี้ หรือ มีการเสียสตุ้งสตังไปกับเรื่องของเอ่อกลุ่มคนก็ได้เนี่ย ห้า ห้าไม้แบบนี้ค่ะ กลุ่มคนจะเป็นคนในที่ทำงานของเราหรือว่าจะเป็นในเรื่องครอบครัว ครอบครัวก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นลูกหลานก็ได้เนาะ เพราะว่ามันติดกับ ติดกับ เอ่อ ไพ่เด็กน้อยแบบนี้ค่ะ ก็มีโอกาสแหละ ก็ต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะ เรื่องเงินผ่านไปโชคลาภล่ะ โชคลาภในเดือนนี้ เอ่อ อัศวินเหรียญเนี่ยคือการใจใหญ่นะคะ กล้าได้กล้าเสีย อยากจะกล้าลงทุน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องหุ้น เอ่อ เรื่องหวย หรือว่าลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย เอาไว้ก่อนไหมคะ อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเนาะ สิบดาบถึงแม้ว่ามันจะมาดูไม่ ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ในเดือน ในสำรับนี้นะคะ แต่มันก็ มันก็แทงทั่วตัวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเงินถ้าเราอยากจะไปลงทุนอะไร ประคับประคองมองให้รอบคอบมองให้ชัดก่อน รอสถานการณ์ก่อนก็ได้นะคะ เอาเรื่องเงินผ่านไปต่อมาเรื่องของสุขภาพและ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ พอเจอสิบดาบเข้าไปเนาะ มันก็ต้อง มันก็ต้องให้ระวังนั่นแหละ แต่ถ้าในเดือนนี้หากท่านใดเพิ่ง มีคิวที่จะได้รับฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยนะ คุณชิลมากนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนะ เห็นไหม พอปักลงไปแล้วจึกเนี่ย คุณก็ยังนอนเล่นโทรศัพท์ได้สบายๆเลย ถ้ากังวลเรื่องของการฉีดวัคซีนในเดือนนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรได้ ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน แล้วก็เจอควีนดาบเข้าไปแบบนี้ค่ะ สุขภาพแข็งแรง แล้วจิตใจของคุณมันแข็งแรงด้วยแหละ ตัวเราก็แข็งแรงด้วย แต่ถ้าในเดือนนี้คุณไม่ได้มีการนัดฉีดวัคซีนเนาะ ในเดือนนี้ต้องระวังตัวเองนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องของบริเวณช่องท้องนะคะ เป็นท้องอืด ท้องเฟ้อ มีลมอาหารไม่ย่อยการขับถ่าย อะไรประมาณนึง ประมาณนึง อันนี้ต้องดูแลนะคะ บริเวณช่องท้อง แล้วก็บริเวณบ่า บ่าก็ได้ คอก็ได้ เห็นไหมคะ นี่ บ่าก็ได้ คอก็ได้นะคะ บางท่านก็นอนตกหมอน หรือว่าเส้นพลิก อ้าว ได้หมดบริเวณคอเนี่ย อันนี้ต้องดูแลตัวเอง แต่ถามว่ามันจะเป็นอะไรใหญ่โต มโหระทึกหรือเปล่า มองว่าไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตหรอกนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Star เข้ามา ไพ่ใบนี้นะคะ คือการเยียวยา คือการรักษา ถ้าเจ็บป่วยก่อนหน้านี้เนี่ย เดือนนี้จะดีขึ้น แต่ถ้าในเดือนนี้มีการเจ็บป่วยก็มองว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่เนาะ ภาพรวมนะคะ คุณเมษจ๋าในเดือนนี้เนี่ย มองว่าคุณยังประคับประคองตัวเองไปได้อยู่นะ แล้วจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นซะด้วยสิ โดยเฉพาะหากท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ ให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดน่ะ ค่อยๆไปเนาะ อย่าไปหักดิบนะคะ เดี๋ยวมันจะอึดอัดซะก่อนเนาะ บางท่านเนี่ยอยากจะมีการ เอ่อ อยากจะทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นด้วยการออกกำลังกาย เริ่มเลย เริ่มได้เลยนะคะ ในเดือนนี้เป็นการปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนงานเปลี่ยน เอ่อ ตำแหน่งหน้าที่อะไรประมาณเนี้ย มันมีแค่อยากอะ แต่สรุปสุดท้ายมันยังนิ่งอยู่ อันเนี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเปลี่ยนภายในอะค่ะ เห็นด้วย เห็นด้วยเนาะ จะให้เสริมว่ามีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชอบสิบดาบสำรับนี้จังเลยค่ะ <laughs> ดูชิลมาก ดูรับได้ ดู เออ ไม่เป็นไร <laughs> สวยมาก สวยมาก อืม วาย วาย บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ในเรื่องของโชคลาภไม่มี แต่สามใบนี้ดันมี เอาละ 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 ขอพูดเรื่องดีๆก่อนแล้วกันเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะแปลว่า ชนะได้เงินเยอะ เออ การชนะได้เงินเยอะนี่นะคะ มันขึ้นอยู่กับฐานดวงด้วยเนาะว่าเราสะสมบารมีเรื่องนี้มามากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าบางท่านสะสมมาเยอะเนี่ยมีการให้ทานมาเยอะๆนะคะ โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภใหญ่มี อ้าว มีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราก็ไม่ทราบอะเนาะว่าที่ผ่านมาเรามีการสะสมทานอะไรมามากน้อยแค่ไหน มันยังได้อยู่หรือเปล่าล่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินแท้ๆ โอเค มันอาจเป็นตัวเงินก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้มากตามที่เราได้ต้องการไว้อย่างที่บอกไปนี่ สี่ถ้วยนะคะ ไอ้ที่เราจ้องอ่ะ มันมีสาม แต่ไอ้ที่เราได้อ่ะ มันได้หนึ่ง ให้มันได้เถอะค่ะ เนาะ มันดีกว่าไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่ามีโชคลาภทางเรื่องของเงินโดยเฉพาะมาจากเรื่องของยานพาหนะก็ได้นี่นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย เอ่อ <laughs> มันเรา เราไม่ได้ไปซื้อเลขท้ายเรือเนาะ มันต้องเลขท้ายรถสิคะ ถูกป่ะ เราก็ลองดูเนาะว่าการเดินทางของเรา อ่ะ สมมติว่าเราเดินทางแล้วเราไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภระหว่างการเดินทาง เอามีโอกาสได้ หรือไม่ก็เป็นทะเบียนรถก็ได้ ทะเบียนรถที่สีเข้มๆ อ่า ทะเบียนรถสีเข้มๆ ลองดูนะคะ เพื่อจะมีโชคเนาะ ในไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะแปลว่าในเรื่องของการเดินทางได้เช่นเดียวกันเนี่ย Temperance เข้ามาเป็นตัวเอง ไพ่ใบนี้มันก็เหมือนกับการเดินทางได้เช่นกัน ถ้าคุณเดินทางได้ อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเสี่ยง หรือว่าไม่ได้อยู่ในประเทศที่ปิดนะคะ ก็เดินทางเถอะค่ะ ถ้าคุณเดินทางแล้วคุณจะมีโชคมีลาภจากเรื่องของการเดินทางได้ แต่ถ้ามันเดินทางไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาแล้วก็ต้องถ่ายเนาะ เผื่อว่ามีบางท่านที่เดินทางได้ เขาก็จะได้โชคลาภในเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกัน ไพ่ใบนี้นะคะ จะแปลว่าการจ้างงานก็ได้ หรือว่า มีธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หากท่านใดที่อยากจะเริ่มธุรกิจส่วนตัวของเราเองในเดือนนี้ บอกแล้วลองค่ะ ลองเล็กๆน้อยๆไปก่อน เราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราลองเนี่ยมันใช้ได้ไหม ถ้ามันโอเคเราจะได้ไปต่อ ถ้ามันไม่ได้โอเคเราจะได้หยุดอยู่ตรงนี้แล้วเราจะได้ไม่เข้าเนื้อมาก ลองดูไพ่ใบนี้นะคะ มันคือเหมือนกับเราอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างน่ะ มันทำได้ มันทำได้ ก็ มองว่าคุณ คุณสามารถจะ จะมองเห็นน่ะ เห็นความสามารถของตัวเอง ไพ่ใบนี้เนี่ย เห็นไหมคะ การเย็บผ้ามันต้องเป็นทักษะส่วนตัวเลยเนาะ มัน มันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ มันต้องมีการฝึกฝนหรือว่ามันมี มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการเย็บผ้านะคะ หรือว่าเป็นการทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเนี่ย การประมาณเนี้ย ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเนี่ย ลองทำดูก็ได้นะ ลองทำดูก็ได้นะคะ ลองติดป้ายร้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ลองดูก็ได้ โอกาสที่คุณจะได้รับสตุ้งสตางค์มี เนาะลองดูนะคะ ภาพรวมนะคะคุณเมษจ๋าก็จะมีประมาณนี้ในเดือนนี้เนี่ยไม่ได้เห็นอะไรที่หนักหนาสากรรจ์เท่าไหร่ แต่มันเห็นแค่ว่าคุณมีการพัฒนา คุณมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเองอะแต่เป็นการเปลี่ยนให้ตัวเองอยู่ในเวอร์ชั่นที่มันเจ๋งขึ้นมันดีขึ้นเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะโดนอะไรมาก็ตามคุณยอมรับได้อะคุณยอมรับคุณยอมรับมันแล้วก็คุณจะ สามารถก้าวข้ามผ่านในสิ่งที่มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไปได้อย่างแน่นอนเนาะย้ำนะคะในเรื่องของดวงอ่ะมันเป็น guideline เท่านั้นแหละมันก็เป็นแค่ความน่าจะเป็นเท่านั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องอยู่ในมือของเราค่ะ อยู่ในมือของเราเนี่ยรู้แค่ว่าอันไหนดีอันไหนที่เราจะต้องระวังแค่นั้นเอง ทุกอย่างกำหนดได้ด้วยตัวของเราเองเนาะหวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างนะคะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกแล้วคิดว่าพอจะได้รับประโยชน์บ้างเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยทุกๆท่านที่ติดตามชมกันจนจบเลย ก็ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆทุกๆท่านเลยเนาะดูแลตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ